ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะเอามือนี้พยายามสิพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพนะครับเนาะ ครับเซียนกรุงเทพเพิ่นก็ได้ส่งมาให้แล้วครับ FC งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงเนาะงวดที่ผ่านมามีพูดนั่นบ่เนาะ เอางวดนี้ตามต่อครับ FC เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ
สวัสดีครับผม
ที
มาน้องฟ้ารวยสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ
ครับผม
วันนี้ก็คิดมาตามแนวทางของ เซียนกรุงเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่10 ตุลา2565เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็มาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะ วันจันทร์ที่10 ตุลา2565ได้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ เก้าหาผ้ารวยได้พี่น้องเด้อ มาเบิ่งนำกัน พ่อแต้มเป็นผู้จดผู้เขียนผู้ลายมืองามๆสวยๆ ลาวพัฒนาเซียนกรุงเทพ มาเบิ่งไปนำกันได้อพี่น้องได้มาวิเคราะห์ไปนำกัน แนวทาง ลาวพัฒนา
เลขติด เลขติดบนล่าง
เลขติดบนล่าง 5 6
ก็ น่าจะเป็นหลักสิบหลักหน่วยนั่นล่ะ
5 6 7
หลักสิบหลักหน่วยของเพิ่น
5 6 7กับ7 8 9โอ้7ส้นกัน7ส้นกัน 5 6 7
นี่คือหลักสิบนี่คือหลักหน่วย
อืม
ครับผม
ครับ
อยากอายเขาเลยให้กันไหนขาย
บานนี้มันจะมีวิ่งลูดด้วยบาน
เอาเขา เขามาขายเขาเอาตรงนี้
วิ่งลูดบนล่าง
ไปกินฟรีว่าแม่น คนว่ามาหับกูเนี่ยบอกกูเสียมากคนแบบมึงสิยางอะไรว่าไหวว่า
รูด
มึงเขามาให้กินตลอด อะไรคนละสองจาน มันจะงอกเหลืองงามงาม
เจ็ด
มองประตูเล็กให้เข้าไป ไม่ได้เลือกทางอ่านเนาะ ทางเขาก็มันทางร้านหาประตูเล็ก
เห็นบ่พี่น้อง FC เบิ่งไว้นำกันเนาะครับจับคู่
มันสู้กินท้องกินแล้วก็ยาง
จับคู่มีแต่ใดแดเนาะครับ FC เนาะ
ตั้งกินสี่ล้านค่ะ
จับคู่บนล่างนะครับเด้อนี่
ถ้ากิน
5 7
วายสองวายสามให้กับกินแล้วกับปลามันก็ได้ มากินมอนเขาไป
5 8
เหยียดแล้วพอแล้วนอนนอน
น้ำต้องมีผู้เขียน
5 9
สบายว่าที
มี6 7 6 8
เอาคลิปไปได้เหมือนพ่อห้อย นอน เขาเขียนละนาอยู่
9
นี่คือเขียนเลย
อืม
7 7 8 9
อันนี้บนล่างนะครับเนาะ
ครับเลขบนล่าง
บนล่างมีเก่าคู่เลยครับ
ครับก็มี ต้นเพิ่นเน้นให้อยู่
บนล่างเก้าคู่5 7 5 8 5 9
ตีกรอบเลยครับ FC
6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9เน้นสี่คู่
สี่คู่
6 8 6 9 7 8 7 9
ครับ
ส่วนตัวเน้น
แต่ว่า6กับ7นี่เขาเจ้าเน้นซ้ำกันเนาะ
โอ้วิ่งรูด6กับ7
แม่น
อันมามันเพิ่นกับลูกหลานเพิ่นนี่ก็ได้
คือตัวนี้คือเตรียมสูตรเขาเจ้ามันสิมีได้เก้าคูณบ่ เจ้าตัดมาเอาแต่เด่นแต่6กับ7ก็มี68
โอ้
69 78 79ครับ FC
เอาพอแต้มอ่าน
เอานี่คือลาวพัฒนาเนาะครับเนาะของเซียนกรุงเทพเด้อครับเด้อ FC วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม 65 นี่เนาะครับเนาะ เลขติดบนล่างนะครับเป็นหลัก10หลักหน่วย หลัก10ก็มี5มี6มี7หลักหน่วยมี7มี8มี9เนาะครับเนาะ ส่วนวิ่งรูด เพิ่นก็ให้เน้นที่6กับ7นะครับ จับคู่เต็มๆก็มี57 58 59 67 68 69 77 78 79เนาะครับ FC เนาะ ส่วนเน้นตัวเน้นของเพิ่นก็มี68 69 78 79นี่ครับ FC ถ้า FC ถ้ามักตัวไหนก็ พิจารณาเอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นให้4หาง คือชุดเต็มของเพิ่นเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอยเบิ่งนะครับเด้อ FC วันที่10วันจันทร์นี่เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่พ่อเตรียมได้มาทำคลิปกันอยู่นี่เนาะครับเนาะที่ เซียนกรุงเทพเพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้ มาฝากพี่ตอนน้องฝาก FC ทั้งนี้ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนกรุงเทพเนาะครับเนาะที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ พ่อเตรียม เอามาฝากพี่ตอนน้องสายที่มักลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ FC วิ่งรูด บนล่าง6กับ7นะครับเนาะ น้องประเภทขึ้นมาอ่านซอยกันแน่
วางกันเนาะ บ่ได้อ่านน่ะ
เพิ่นน่าสิเว้าแล้วเด้ครับทีมงานนำกัน3 4 2 5 2อยู่นี่
เดี๋ยว ปีนเบิบมาทางนี้บาดนี้ที่อ่าน
เอาปีนไปปีนไปรถ
ปีนเบิบอ้าวพี่น้อง
เอา
เฮาก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งคักชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ลาวพัฒนา วันจันทร์ที่10ตุลา2565ของเซียนกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ เลขติดเลขวิ่นของเพิ่นก็มี5 6 7แล้วก็7 8 9เนาะครับท่านผู้ชมบนล่างเนาะครับท่านผู้ชมบนล่างนะครับเด้อ เลขวิ่งรูดบนล่าง6กับ
เอากระป๋อง
7 ให้ทอๆกันมักทอๆกันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีตัวเน้นตัวหยัง เอาทอๆกันเกินๆกันเนาะครับเนาะมันจังบ่ได้หาบได้ค้อนนะพี่น้องเด้อ ส่วนเพิ่นจับคู่ให้ ทั้งหมดก็สิมี9คู่เนาะครับเนาะก็สิมี
เอาแคปหน้าจอให้เบิ่งครับ FC สุดท้ายนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนนะครับเด้อ FC ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆถูกหวยรวยเงินกัน โดยเฉพาะลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ 10 นี่เนาะครับเนาะ ครับ เอาไปเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันครับ FC มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ สุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ FC เนาะ ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆกันเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม